สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับบ้านสวนแก้วกาไลอีกแล้วนะครับมื้อนี้เสนอตอน วิธีการปลูกตะไคร้นะครับปลูกจังใดนะครับ ให้มันก่อใหญ่ก่องามนะครับ ตามก่อนี้เลยนะครับพูนแม่นเบิดนะครับ บนไปพุ่นนะ อาจสิหกหกแน่มีหญ้าแซมแน่นะครับ ยังบ่ได้สร้างนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการ เฮ็ดกันเลยนะครับ ปลูกให้มันได้ก่อใหญ่ก่องามนะครับ แตกกอดีนะครับ โอเคครับเดี๋ยวพักคลิปกัน เอาละครับ เมื่อเขาได้ ท่อนพันธุ์มาแบบนี้นะครับ ท่อนพันธุ์ที่เราตัดแล้วนะครับ เอามีหากหรือบ่มีหากก็ได้นะครับตะไคร้นี่ติดง่ายนะครับ ก็ดึงหญ้าออกน้อย ตีแซมๆกันไปนะครับ แล้วก็ไปขุด จังสี่ก็ได้นะครับ น้อยครับตะไคร้ไม่ได้ปลูกยาก แล้วก็สิใส่ไป สักสามหัวนี่เอาแต่หัวที่มันมีหาก นะครับจากสามหัวประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ก็เหน็บลงไปเลยนะครับบ่เอียงบ่เอียงบ่เอียงนะครับเดี๋ยวมันก่อใหญ่เอง แต่ว่าอย่าไปปลูกลึกนะครับปลูกลงไปจากนิ้วนึงนะครับ ปล่อยก่อมัน ล่มนะครับเวลามันก่อใหญ่เราอยากให้มันล่มนะครับ งั้นเราก็เอาน้ำมาหดนะครับวิธีการปลูกตะไคร้ง่ายที่สุดนะครับ เราที่เคยปลูกมานะครับ ง่ายๆนะครับเดี๋ยวมันก็ติดตัวเอง6-7 เดือนก็ได้ขายแล้วครับ บำรุงดีๆนะบ่ฮอด6 เดือนเลยซ้ำนะครับ ง่ายนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ ใครมีอันใดสอบถามติดต่อได้เด้อครับเด้อในรายละเอียดคลิปนะครับ สวัสดีครับ